ตะข้องเราลงไป โอ้ตะข้องเราวันนี้แมนครับผม นี่ สองมับเข้าให้ โอ้โห ดูฮะ น้องกบนะครับดูนี่ ใส่ตะข้องเราลงไป โอ้หนามครับท่านผู้ชมอะไร โอ้ยโอ้ยตีเขียดได้หนามครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของ KengNokkalara นะครับผมเรียบร้อยครับเตรียมครัวเสร็จเรียบร้อย เตรียมข้องเตรียมฟงเตรียมไฟแล้วใส่รองเท้าบูทเนี่ยเสร็จเรียบร้อย ขากล้องก็เตรียมแล้วครับผมไปเข้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กลางโต้งนะครับผมวันนี้ฝนตกครับเป็นใจครับเราจะไปส่องเขียดกันครับท่านผู้ชมไปครับผม โอเคครับตอนนี้ วันนี้มากับน้าเขยมาครับผม <laughs> ปุ่นครับผมนายพรานเขา
ไม่เอาจะไป
ปุ่น
เดินไปทางหนทางถึงยับเขียดในหนทาง
อันเนี้ยนอกขนาดอะเปียปู่ได้
เอาเลย
ตัวไปเล่นเล่นเนาะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวแรกครับผมตัวแรกตัวแรกตัวแรก แหกแมนก็ครับผมนี่ นี่นี่มับเข้าให้ เรียบร้อยครับผมตัวแรก ใส่ ของหมานนะครับ นี่ โอ้นี่ตัวนึงครับโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ วันนี้ฝนมันตกครับผมนี่ มันเลยหนักหน่อยนี่ครับ โอ้ โอเคครับผมไปแล้วครับไปต่อแล้วโอ้ ลบลงไหน เข้านี่ ล้วงเลยครับผม โอ้ เรียบร้อย ไม่เจอตัวแน่ ป้าบครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับที่แสงไฟนี่ โอ้แบบนี้ไม่บริโภคครับผม นั่งกกงก อันนี้สิเอาแบบนี้เขียดตะป้าบไม่เอา นี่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  นี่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 สองมับเข้าให้ นี่ครับผม นี่ครับ ใส่ตะข้องหมานเราเลย ลบโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่แล้วครับนี่ โอ้ยปับเข้าให้ นี่ครับผม นี่ จัดตะข้องลงไป นี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผมไซส์พอดีคำปับโอ้โหโดดโดด โอ้ไปพูดแล้ว โอเคครับแอบพุ่นครับผม ตามสิครับแบบนี้ เห็นยัง เห็นไหม โอ้ อัลลาหนาม โอ้ อัลลาละหนามป๊อก อู้ อุ้ยเจองู แต่ เจอแมงแสนตีน <laughs> สัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันนะครับผมไปครับผมหาเขียดต่อดีกว่า แอบ แอบแอบแอบเหรอ นี่ แอบเหรอใส่ตะข้องเลยแอบเหรอ ตัวนึงครับผม นี่หมับเขาให้ นี่ครับ โอ้ตรงนี้ตัวนึง นี่ นี่หมับโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว นี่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 ย้าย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  นี่ครับผม ใส่ตะข้องมันเขาเลย ตอนนี้เก่งจะย้ายตี สองนะครับผมตรงนี้มันเปลี่ยนน้ำนะครับ ตัวใหญ่แล้วผม ยัดตะข้องไป ตรงนี้มีหนึ่งตัวครับผม มับเข้าให้ นี่ตัวค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ จ้องตามับเข้าให้ นี่ครับผม ใหญ่เลยฮะ ถือว่าใหญ่นะครับนี่ นี่สำหรับเขียดนะครับ ใส่ข้องแล้วครับผม นะครับผม นี่น่าจะโดนแล้วปับเข้าให้ นี่ครับผม ใส่ตะข้องเราไป แอบตรงนี้ตัวหนึ่งครับผมโอ้สองตัวครับท่านผู้ชมสองตัวสองตัวสองตัว สองตัวสองตัว เอาตัวนี้ก่อน ตัวบนจะไปเลือกฮะเตือนี่ครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่ โอ้โหโอ้ปบครับ โอ้ปบมับเข้าให้ นี่ มันมีการจัดฉากใดๆทั้งสิ้นครับผม จัดลงไป ยัดลงไป โอ้ยขี้ดินหนึ่งครับ หลังละลายป๊อบเข้าให้ นี่ เพกตัวครับผมเพกตัวหนึ่ง อู้ตอนนี้ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม ดูฮะปับเข้าให้ โอ้น้องๆกบครับท่านผู้ชม ยัดตะข้องแล้วครับผม โอ้พูดหาครับ โอ้ ยาวๆแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ชมกันยาวๆแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ปับเข้าให้ตัวนี้น้อยหนึ่ง ตัวนี้ตัวครับ นี่ ตรงแสงไฟนี่นะครับผม มับเข้าให้ โอ้โห การล็อกนี่ได้4ตัวนะครับ ครับเจอตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ ไม่อยากจะได้นะครับตัวนี้ครับว้า เนี่ย ใส่ตะข้องเราลงไป โอ้ตะข้องเราวันนี้แมนครับผม นี่ ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่แล้วครับผมนี่ นี่สองมับเข้าให้ โอ้โห ดูฮะ น้องๆกบนะครับดูนี่ ใส่ตะข้องเราลงไป ตวงครับตัวนี้เจอนี่หนึ่งตวง เนี่ยแมงแสนตีนนะครับผมหรือว่ากิ้งกือนะฮะ นี่ มาเข้าให้ นี่ครับสองตัว ใส่ข้องมันลงไป โหเดี๋ยวท่านผู้ชมใส่ข้องมันแล้ว เจอนี่อีกสองตัวครับผมเดี๋ยวแป๊บนะฮะ มาเข้าให้ เจอนี่อีกสองตัวครับผม โอ้รอบๆกันนี่เลย เป็นสี่แล้วครับ นี่เสร็จแล้วข้องมัน เห็น ใส่ลงไป ไปครับไปต่อครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่ครับท่านผู้ชมดู ปับเข้าให้ นี่ โอ้ วันนี้หมันครับผมวันนี้หมัน ใส่ข้องหมันเราลงไป นี่ครับซ่อนอยู่ตรงแสงไฟเนี่ยนะจะหมับเข้าให้โอ้โห อุ้ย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  ครับครับตามครับตาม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  พลาดได้ไงอะไร โอ้หนามครับท่านผู้ชมอะไร โอ้ยโอ้ยตีเขียดได้หนามครับ นี่ โอ้ นี่ครับ หมอบอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ปั๊บปั๊บปุ่นแน่ ตามครับท่านผู้ชม อย่าให้พลาดเลยตัวนี้ พลาดได้ไง นี่ครับผมตามมาจนได้ ถ้าเข้ามาลงไป เอา หมอบอยู่ตรงนี้ หลบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว เก่งเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วอยู่ตรงนี้ นี่ครับผม ยังครับตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่ครับท่านผู้ชมโอ้โดดแล้ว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  โอ้ นิ่งๆหนูนิ่งๆนิ่งๆหนู อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตรงป่ายาครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับผม ค่อนข้างจะใหญ่ครับนี่ ลงไป ตัวนึงแล้วครับผมค่อนข้างจะใหญ่เชียวจึก นี่ ห้องมาลงไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ กำลัง2 ทุ่มนิดๆนะครับผม ที่จริงเก่งกราฟว่าจะกลับ3 ทุ่มนะแต่ตอนนี้ ฝนเริ่มทยอยเม็ดลงมาแล้วครับ เขาต้องกลับไปหารถ ก่อนนะครับผมว่าจากที่เก่งยืนนี่ ไปหารถนั้น สุดยอดครับผม ประมาณ เกือบจะกิโลนะครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งต้องรีบกลับไปหารถก่อนนะครับผม ถ้าไม่ได้จะทำฝนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวโทรศัพท์ กับกล้องเนี่ยจะเปียกหมดนะครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่รถครับผม ไปครับ โอ้ย
หลบน้อยหลบน้อย
เฮ้ยกินข้าวหมูหมดเลย อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับผม โอ้เกือบห้ามฝนครับ อะไรครับผมมาถึงที่บ้านนี่บดโต๊ะครับท่านผู้ชม แต่เตี้ยเก่งส่องเขียดพุ่น กำลังปล่อยๆนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำออกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมวันนี้พอได้ครับผมพอแมน นี่มีในตะข้อง <laughs> หมาน้อยรอครับผมโอเคครับท่านผู้ชมไม่เก่งจะโพสข้องแล้วใส่ในนี้นะครับ ใส่ในกระสอบนะครับผมแล้วจะทำการเปิด ข้องนะครับผม จีเมลแค่หันก็แค่หันครับกลัวก็กลัวเดี๋ยวหนีบไปแป๊บ โอ้โห โอ้โห
ว้า
เยอะเลยครับท่านผู้ชม
น่ากลัวน่าหนูนะ
หนัก เดี๋ยวขอโทษ นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวพี่เมย์ปล่อยก่อนโอ้ออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เทแล้วครับผม ขออนุญาตเทนะครับ เทลงไป โอ้ โอ้ไม่เนี่ย โอ้ มันเกาะข้องไว้ครับ โอ้โหได้เยอะแล้วครับผม นี่ ประมาณ 50-60 ตัวครับท่านผู้ชมนี่ครับโอเคนะครับผม เราจะมัดไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมภารกิจสำหรับคืนนี้นะครับผมการส่องเขียดหลังจากฝนตกนะฮะเขียดมันจะออกตอนที่ฝนตกนะครับท่านผู้ชมถ้าฝนตกแล้ว เขียดมันจะออกหากินนะครับผม เก็บอุปกรณ์หากินเราก่อนนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวให้เก่งจะเก็บข้องกันนะครับผม ถ้าท่านใดนะครับผมเข้ามาชมคลิปไอ้เก่งเป็นคลิปแรกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับผม ช่องนี้ค่อยๆก้าวไปครับท่านผู้ชมไปทีละนิดทีละนิดครับ บางคนถามว่า ไอ้เก่งทำช่องแล้วถ่ายคลิปแล้วมันมีคนดูมีแค่คนดูหลักสิบนะครับผมแต่อย่างไอ้เก่งถึงทำครับผม ที่จริงไอ้เก่งจะมาทำก็ได้นะครับแต่นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะครับผมไอ้เก่งก็เลยถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันโดย เพื่อความบันเทิงนะครับท่านผู้ชมบัสซีเรียสนะครับผม หนึ่งคนที่ท่านผู้ชมชมนั่นก็คือเป็นหนึ่งกำลังใจให้ไอ้เก่งทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้ว คลิปหน้านั้นไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาทำอย่างนั้นฝากติดตามชมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ติดตามให้เก่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาไปมัดก่อนครับผมไปครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปครับ